จับเลขออกมานี่บ่มีพลาดพลาดยาก
โอ้ พลาดยากเลยบนนี่ล่างหรือบนครับที่พลาดยากนี่
ทั้งสองตัวละ
โอ
ทั้งสอง้ตัวละเนี่ย
โอ
มันมันบ่ค่อยหลุดมือหรอกลูกหลุดมือยากอยู่ดอกลูก
้ ครับ
ห้าแยกอยู่ลุงโค้งลุงโค้งอยู่ บอกเขาจะแล่นรถเหยียบมาสั่น
เด็กน้อย
อืมเล็กน้อยจำ อนุบาลหนึ่งมันสองละมันไม่หลายครั้งเดียวนี่
ฝันบอกฝันเมื่อคืนบอกพ่อ
ฟันฟันขึ้นว่านขึ้น
อ
วันเนาะ
ื
ฝันว่าผู้ใดก็แล่น
ม
เล็กน้อยยังวะ เล็กน้อยหลายหลาย แล่นอ้อมมัน เห็นด้วยนะ แล่นอ้อมมันหายากด้วย โอ้รถหลายมันเหยียบสูนี่แม่นี่แม่ มัน รถหลายๆสูผู้ก็บนุ่งสูงนุ่งเสียวันนี้
เออ
แล่นอ้อมใส่ก่อพ่อ
อยู่หายากนะ
ห้วยสิบ่มีหาซะบ่
เรียกกันมีหาอยู่ทั้งมีหามันนี่หาดอกเรียกนะ
มักหาหยังล่ะพ่อ
เรียกนี่ คิดว่าเรียกมันจะเป็นสิบห้าชนิดเรียก
บ่มักแห้ง
มันตรงกับสูตรเราไหม
ตัวของเขาก็มาหากับแปดนะ
ล่างอย่างเดียว
ว่าไม่เรียกล่างดอกเพราะว่ามันเบิ่งแล้วมันไม่เรียกล่างดอกขันมาก็มาอยู่เทิง ขันมามาอยู่เทิงแต่ว่าเรียกเจ็ดเนี่ยมาอยู่ล่าง เจ็ดกับหก
ส่วนมากเลขพ่อนี่ส่วนมากจะเน้นล่างใช่ไหมครับ
มันมีบนคงวัดดิ
งวดนี้มีบนด้วยเหรอครับพ่อ
มันมีบนพร้อมมันมีบนคงวัดดิแต่ว่าเราก็ต้องว่าใส่ใจมัน
ได้อีกแล้ว
เรียกว่าอยู่บนคงวัดนี่
อืม เซียนล่างแต่ว่างวดนี้มีบน
แต่ไม่บุญมีบุญคงวัดเรียกก็ได้แต่ว่าเราบ่มีพิรุธจับมันซื่อแต่ว่าว่าเออ
ครับ
สองสามงวดมันยังว่าติดบุญคงวัดแต่ว่าเราบ่มีปัญญาเอา
แต่ว่าล่างนี่คือไม่เคยพลาดเลย
เรา เรียกล่างนี่มันต้องมี เจ็ดกับหกเรียก
งวดนี้นะ
แต่ว่ามัน มันจะเป็นหลักหน่วยให้บ่เรียกเจ็ดมันตัวเขา
อืมขอกระดาษหน่อยเบิกครับ เดี๋ยวพ่อคำนวณให้ดูสดๆเลยนะพ่อเนาะโค้งสุดท้ายแล้วพ่ออีกวันสองวันเลขก็ออกแล้ว
อื่นอือ
ครับ
เลขออกวันที่หนึ่ง
ก็คือฝัน
วันที่หนึ่ง
ฝันนี่ฝันเห็นเด็กน้อย
เรียกนี่ มันจะมีสามคู่ได้แต่ว่าตัวตัวนักมันมันจะมีตัวเอาเนาะ แต่ว่าก็ต้องกันไว้ เพราะเรียกบนนี้ มันมีอยู่สามตัวมันที่จับพิรุธมันบ่อยากว่า แต่ว่าที่เรียกนี่เจ้านี้ก็เป็นหาอยู่แล้วล่ะเจ้านี้มันก็ไม่มีหาดอกเรียก
เลขไม่หนีห้าป่ะบนหรือล่างพ่อห้านี่
เลขคันมันเป็นเลขบนนี่ต้องเป็นเลขหา แต่ว่าเขาไปครับตัวเองคือก็ได้มันบ่ ห้านาทีมันเปลี่ยนดอก
อืม
คำนวณ
มันบ่แน่ดอกมันอาจจะ
เอาพ่อคำนวณให้เบิ่งเด้อ เห็นตัวไหนวันนี้ค่ะ พ่อคำนวณให้สดๆเลย
เอาพ่อคำนวณให้ดูหน่อยครับผมทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับงวดนี้ นี่พ่ออ่ะเปิดปอกเปิดนี้ได้
อัน เปิดไว้อยู่ห้องไม่ดู ลุกไป
<laughs> เดี๋ยวให้พ่อคำนวณก่อนนะครับ
มาเรานั่งลงไหม
อืม
เดี๋ยวคำนวณแบบสดๆเลยนะพ่อเนาะเดี๋ยวให้พ่อคำนวณก่อนนะครับผม
เอา
เอาทั้งบนทั้งล่างเลยนะพ่อ
ก่อน กับตัวนี่เด้อห้ามเสียมันปีนทางออกมันบ่ถือเด้
กลับด้วยนะครับพ่อ
กลับความแต่ว่าเรียกล่างนี่บ่ต้องกลับก็ได้บ่เป็นหยัง
อืม ล่างนี่ไม่ต้องกลับใช่ไหม
เรียกล่างบ่ต้องกลับ ตัวนี้มันได้เลขสิบห้านะตัวเก่งพร้อมนะ
วงกลมให้นะพ่อเน้นตัวไหนบ้างครับผม
มันมีตัวนี้ให้อยู่วงกลมไว้แล้ว
ครับพ่อวงกลมให้หน่อยนะครับ
แต่ว่าเลขล่างมีสองคู่นึงดอก
อืม
เลขล่างมีสองคู่นึง แต่ว่าเลขบนมีสามหาง
วิ่งคักๆวิ่งตัวไหนพ่อเอามาลอก
เลขล่างนี่ต้องเป็นเจ็ด
ว่าน
เลขที่บนก็ต้องเป็นห้า
ในคัดลอกหน่อยครับพ่อ
ไกลพ่อ
มันไกลครับ
คัดลอกเอาดีๆ
เออ
คือมั่นใจเถอะไปงวดนี้มันบ่
ขอปากกาหน่อยครับ
เอ้ยบ่ต้องห่วงอย่างเก่าบ่มีปัญหา
พ่อ อืม
คัน มันบ่หลุดมือดอกเลขเขาวิ่งออกมา แต่ว่างวดนี้แล้วงวดที่ถือว่าบ่บ่พ้นดอกเพราะว่าเลขมันมีตัวแจมออกมาอยู่
ครับ
ถือคักๆงวดนี้บ่พ่อ
ถือคักๆเลขงวดนี้ บ่บ่ปีนดอกเลขอยู่บนก็บ่ปีนดอกเพราะว่าเลขนี่มันสิปีนออกยากกว่านี้ คิดว่าเลขห้ากับเลขแปดมันอาจจะเป็นหลักหน่วยบนก็ได้ หรือมันจะเป็นเลขเก้าไปจังซี่ละเพราะมันมีสามตัว แต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นเลขห้าอยู่แล้วล่ะเฮาจับเฮาจับอันนั่นไว้ซื่อๆ เอามันเป็นตัวประกันไว้คือคำเห็นนี่ละ
ห้า ห้านี่ส่วนมากไปบนหรือล่าง
มันเป็นเลขบนได้เลขห้า
อืม
แต่ว่าคิดว่าอันนี้เป็นหลักหน่วยก็ลองๆเบิ่งแต่ว่าเฮากลับก็กลับหน่วยลง
ครับ
บางเที่ยห้าเที่ยมันปีนออกมันสิบ่ถูก
สามตัวนี้ไม่มีเลยใช่ไหมพ่อ
แต่ว่าสามตัวนี่มันมันหาคู่บ่ได้ดอกเพราะว่าเฮาหาคู่บ่เห็น อืม แต่ว่าแรงเลขล่างนี่คะแนนคะแนนสามเจ็ดเลข
สามยัง
สามเจ็ด
สามเจ็ด
อืมเพราะหกกับเจ็ดมันเป็นหกกับเป็นหกหน้าซะดอก คือว่าหกสิว่ามาดอก
แต่ว่าในสูตรมีสามหก
มันมีหกกับเจ็ดเด็กอยู่ล่างแต่ว่าเขาจับไปแต่ว่าเลขหกนี่แม่นรถสิบล้อแก่มากมันก็มาดอกมันมันบ่มันบ่เข้าสนุกเฮ็ดจังได๋ก็บ่ถือ แต่วันมาท่านซื้อเขาจับได้ซื่อ บ่ต้องบ่ได้มักดอกเลขสามหก คันมักก็มักเลขสามเจ็ด คือว่าเลขเจ็ดนี่มันสิมาอยู่แล้ว มาก็เป็นหลักหน่วย แต่ว่าผู้ผู้ซื้อนี่ ก็จะไปท้าทายบันไดเฮาก็กลับออกจักหน่อยนึงถ้าได้เทียมเปลี่ยนออกมันสิบ่ถูก เดี๋ยวก็สิว่าโอ้ยบ่อยากบ่บอกเนาะสิว่าผู้ละคนมันก็ซื้อเบื่อก็มีดิ
ครับ
เห็นบ่ ผู้ละคนเฮ็ดจังได๋ก็ไปจังซั่นนะ คือเฮาคือกันเห็นหมู่เว้าก็ไปตามไปตามหมู่
ค่ะ
นะ เห็นไหมล่ะ
แม่นอันนี้ของพ่อตามสูตรเด้อเนาะ
เฮาเฮา เออเอาเอาของเจ้าของดีกว่านี่เขาทั้งเทียมันก็บ่ได้มาอยู่คงหมดเรื่องเทียมันก็บ่เข้าเรื่องเทียก็ไปทั่วที่ก็แดนก็มีนะ เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
เฮาเฮาจะไปคิดว่าเจ้าของผู้อื่นมาเฮ็ดมันบ่ถือ เอาด้วย
กลับด้วยไหมพ่อเลขพ่อเนี่ย
แต่ว่าจะให้กลับเอาแน่นั่นล่ะเรื่อง แต่ว่าซื้อตัวหนักมันก็ซื้อถือบ่เฮ็ดไว้นั่นล่ะ
ครับ
ซื้อซื้อตามนั้นล่ะแต่ว่ากลับหน่อยลง เออ ทุกคนก็สิว่าก็สิว่าเลขนี้ มันอาจสิเฮาบ่ได้ออกอย่างเดียวมันก็อาจสิเป็นหลักหน่วยหลักหลักสิบไปจังซี่มันก็เป็นไปได้ มันมันบ่แน่แต่ว่าแต่ว่าเฮาเฮาจะออกมานี่มันมาอยู่แล้วล่ะ เลขก็คิดว่าเลขมันสิเป็นสามเจ็ดอยู่ล่างเรื่อง พอเลขมันมันเฮ็ดมาเบิ่งแล้วนี่
อืม
เลขมันวิ่งตัวเก่าอยู่แหม
ครับ
เออ งวดก่อนมันก็มาหากับหกมันเสียมันก็ออกศูนย์หก มื้อนึงมันก็มาหกกับเจ็ดมันก็ออกหกคือเก่างวดนี้ก็มาหกกับเจ็ดคือเก่าดีเลย มันก็จะมาแจมหมู่มาเนี่ยถ้าคิดว่า คิดว่าเลขหกนี่มันเป็นยากเลยหรอกเลขจะไปใส่ใจครับคนนั้นเฮ็ดจังไดมันก็ มันโผล่มาเฮาเห็นยากกูดิ เลขอยู่บนคือกันนี่
อืม
เลขมันมีอยู่หันสองตัวมันมีหากัน เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหม่องนึงมันมีหากับแปด
ครับ
หม่องนึงมันมีหากับเก้า นะ เลขมันเลยมามันมาตรงกันก็เลขหาเฮานั่นล่ะ
อืม
มันมาตรงกันกับมันหา หาแล้วเที่ยเฮาตัวจ้องหาเที่ยมันบ่มา
มาแขนแขนนี่ตัวใดพ่อ
แต่ว่าคิดว่าเลขหานี่จังได๋ก็มาอยู่แล้วนะ
อืมตรงกับฝันพร้อม
ห้าอย่างพ่อห้าอย่าง
คิดว่ามันเป็นสิบห้าห้าสิบเอ็ดนี่เรื่องบ่เกินนี้หรอก
อืม
ถ้ามันจะเป็นสองห้านี่บ่ถือเด้ บ่แม่น มันเป็นยากอยู่ดอกเพราะว่าจับใส่กันมันบ่เข้า
อืมตามสูตรมันไม่เข้า
เออตามสูตรที่ว่าเขาจับใส่กันมันสิบ่เข้า คือเลขสามกับหกคือกันนี่มันบ่ส่วนมากมันสิบ่ออกกันดอกมันสิบ่มีกันมีสามมันมีหกเด้
อืม
มันอาจสิบ่อยู่กันก็ได้เพราะเลขมันมาจังซั่นนะ
ค่ะแคนแคนเม็ดเดียวตัวใดก็พ่อ
สามเจ็ดตัวนึงเฮาเบิ่งเลขอยู่นั่นเออ
สามเจ็ด สามเจ็ดกับตัวใด
สามเจ็ดกับสิบห้า
มาบนหรือล่าง
มาล่างก็คือเลขเจ็ดมาบนก็คือเลขห้า
โอ้แคนแคนได้น่ะ
นะ เออนั่นแหละที่เป็นลักษณะนั้น
อื
อืม
ม
มันเฮา เฮาเบิ่งเอาอยู่เลขเลขอยู่หันสิบตัว นั่นนะ เลขอยู่หันสิบตัว คันเลขสิบตัวผิดมันก็ผิดจนตัวเลขมันบ่เคยผิดจักเที่ย นั่นไหมล่ะ
ค่ะ
เออนั่นแหละมันสิเป็นลักษณะนั้นแหละ เฮาต้องเบิ่งเลขอยู่หันสิบตัวเลขอยู่หันสิบตัวมันจับมันจะจับคู่ไผคู่มันจังซี่นะ
อืม
นั่นบ่
มันสิบ่พลาด
เออมันค่อยสิบ่ผิด
บ่มีรุดนะพ่อเนาะ
เออนั่นละมันเป็นนั่นละคือคือเลขวิ่งนี่มันจะมีหกกับเจ็ดมันบ่ มันมีห้ากับหกจังซี่ มันมีสองกับสี่มันมีศูนย์กับหนึ่ง อ่า มันสิมาลักษณะจังซี่นะ พอทั้งเทิงมันจะติดรางตัวหนึ่งอยู่แล้วเขาเรียกห้าตัวอยู่นี่ ที่มันก็เป็นเลขเลขเจ็ด